สวัสดีครับมาพบกับพยากรณ์อากาศประจำวันที่ หก พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ สำหรับพยากรณ์อากาศในวันนี้จากการคาดการณ์ของโมเดลจาก วินดี้ ดอท คอม ได้ให้พยากรณ์อากาศในประเทศไทยจะมีฝนตกหนักในช่วงบ่ายตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไป ได้แก่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบริเวณจังหวัดบุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีและสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ใกล้บริเวณดังกล่าว และสำหรับภาคตะวันออกทุกจังหวัดรวมไปถึงในเขตของกรุงเทพปริมณฑล และภาคใต้ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนที่อยู่บริเวณดังกล่าว ในวันนี้ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไป ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนเตรียมรับมือกับสถานการณ์ฝนที่อาจจะตกหนักถึงหนักมากได้ในบางพื้นที่ โดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่อยู่ในภาคใต้ให้ระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก เนื่องจากมีฝนตกต่อเนื่องหลายวันที่ผ่านมา และสำหรับในส่วนของภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน รวมไปถึงภาคกลาง ในช่วงเช้าจะมีอากาศหนาว และในช่วงบ่ายจะมีอากาศร้อนถึงร้อนมาก ประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยา อากาศหนาวเย็นลงบริเวณประเทศไทยตอนบน กับมีฝนตกหนักถึงหนักมาก และคลื่นลมแรง บริเวณภาคใต้ มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึง สิบสาม พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ ฉบับที่หนึ่ง ลงวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ สำหรับในช่วงของวันที่ เจ็ด ถึง สิบสาม พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ บริเวณความกดอากาศสูงกำลังแรงจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในระยะแรก หลังจากนั้นจะมีอากาศเย็นถึงหนาวและมีลมแรงโดยจะเริ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อน อุณหภูมิจะลดลงเหลือ สามถึงเจ็ด องศาเซลเซียส ส่วนภาคเหนือภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพปริมณฑล อุณหภูมิลดลงเหลือ สามถึงห้า องศาเซลเซียส ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากอากาศที่หนาวเย็น สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้น ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักเป็นถึงหนักมากในบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันจะมีกำลังแรง โดยบริเวณอ่าวไทยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร และทะเลอันดามันคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ ส่วนประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกควรระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่พัดเข้าหาฝั่งและชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งไว้ด้วยพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าประจำวันที่ หก พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ บริเวณความกดอากาศสูงที่พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน มีกำลังอ่อนประกอบกับลมตะวันออกเฉียงเหนือยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ทำให้บริเวณภาคใต้ตอนล่างยังคงมีฝนฟ้าคะนองเป็นบางแห่ง และสำหรับในช่วงของวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ บริเวณความกดอากาศสูงกำลังแรงจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น ในระยะแรก หลังจากนั้นจะมีอากาศหนาวเย็นถึงหนาวมากกับมีลมแรงโดยจะเริ่มในภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนและอุณหภูมิจะลดลง สามถึงเจ็ด องศาเซลเซียส ส่วนภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งในเขตของกรุงเทพปริมณฑลอุณหภูมิจะลดลงเหลือ สามถึงห้า องศาเซลเซียส ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากอากาศที่หนาวเย็น สำหรับลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้นทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันจะมีกำลังแรง โดยบริเวณอ่าวไทยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรและทะเลอันดามันคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ส่วนประชาชนบริเวณชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่พัดเข้าหาฝั่งและชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่ง
และสำหรับในวันนี้ทางช่องของเราก็นำเสนอพยากรณ์อากาศมาฝากให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเพียงเท่านี้ ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณที่มาของพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและจากโมเดลของ วินดี้ ดอท คอม ด้วยนะครับ สวัสดีครับ